มาครับคุณผู้ชมใครที่หา Toyota Vios นะครับรถอึดถึกทนเป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับผมต้องคันนี้เท่านั้นเลยปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับหายากสุดนะฮะแล้วเป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์เช็คระยะตั้งแต่ หมื่น กิโลแรกนะครับจะสวยแค่ไหนสภาพแรกเข้าจะดีแค่ไหนนะครับผมตามผมไปดูในคลิปเต็มได้เลยนะฮะคันนี้ราคาดีสุดๆนะครับใครชอบใครสนใจตามดูต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะฮะวันนี้ผมเซลล์หนวดทอโต้นะฮะที่ปรึกษาด้านงานขายบริษัททอโต้มีรถสวยมาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะฮะยาสามัญประจำบ้านเลยพี่ๆท่านไหนนะครับอยากจะได้อีโคคาร์ประหยัดประหยัดน้ำมันสักคันหนึ่งนะครับคันนี้ตอบโจทย์คุณผู้ชมแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเดินทางไกลขับขี่ในเมืองคันนี้ สุดยอดไปเลยนะครับแล้วอะไหล่เนี่ยไม่จุกจิกงอแงนะคุณผู้ชมนะครับหาหาง่ายซ่อมง่ายดูแลง่ายนะครับอะไหล่ถูกต้องคันนี้เลยเหมาะสำหรับเป็นรถคันแรกของใครหลายคนนะครับผมคันนี้ Toyota Vios นะครับผม หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดนะครับเป็นตัวกลางนะแล้วก็เป็น เรียกได้ว่าขวัญใจวัยรุ่นเลยก็ได้นะครับเครื่องยนต์ Gen สามแล้วนะครับผมคันนี้ก็ฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มนะครับผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน กว่าบาทนะราคาเต็มเขาอยู่เพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมแล้วก็กับเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โลคันนี้เป็นปี ยี่สิบ รถหน่วยงานปลดระวางนะคุณผู้ชมนะครับประวัติศูนย์เช็คระยะตั้งแต่ หมื่น กิโลแรกนะฮะเข้าศูนย์ดูแลรักษา service ตลอดนะครับไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอนนะครับผมรับประกันได้เลยคันนี้นะฮะสภาพแรกเข้านะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับตามผมไปดูได้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับผมไฟหน้านะครับใช้เป็นโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับผมลูกแก้วดวงใหญ่ๆแบบนี้ส่องสว่างเดิมแท้จากโรงงานนะฮะ Daytime Running Light นะครับที่เป็นเส้น แอล อี ดี ก็มีให้นะสำหรับ Vios นะนะฮะโลโก้โลโก้ครบนะครับคันนี้ นะฮะรอยต่อตัวรถค่อนข้างที่จะแนบสนิทชิดเชื้อกันนะครับซุ้มล้อโป่งล้อเนียนๆคมๆนะคุณผู้ชมนะฮะคันนี้ต้องบอกก่อนว่าสภาพแรกเข้านะฮะยังไม่ได้มีการสปาให้นะครับเพียงแค่ล้างอย่างเดียวนะฮะ อ่ะมาดูกันเลยว่ามันมีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับตรงไหนแก้ได้แก้ไม่ได้ผมบอกหมดนะฮะแม็กอันนี้เป็นแม็กอลลอยนะครับขอบ สิบห้า นิ้วนะฮะอันนี้ก็ยางขนาด หนึ่ง หก ห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับดิสเบรก เอ บี เอส คู่หน้ากระจายแรงเบรก อี บี ดี เสริมแรงเบรก บี เอ มีครบยาง Bridgestone นะครับผมคันนี้เป็นยาง Bridgestone เดี๋ยวผมดูปีให้นะคุณผู้ชม ปี สองพันยี่สิบห้า นะโอ้โห ยางปีนี้เลยปียี่สิบห้านะครับ ดอกล่องยางเนี่ยเหลือหนาลึกแล้วยางยังนิ่มอยู่เลยนะครับนี่ยางปียี่สิบห้านะผลิต สัปดาห์ที่สองนะครับโช้คอัพช่วงล่างเดิมนะเดี๋ยวผมล้างทำความสะอาดให้นะครับสำหรับโช้คอัพช่วงล่างนะนะฮะไม่มีปัญหาแน่นอนคุณผู้ชมนะครับสิ่งสกปรกไม่ต้องไปดูนะฮะไม่ต้องไปใส่ใจเดี๋ยวผมจัดการให้แน่นอนนะฮะ Daytime Running Light นะครับไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมีให้ครบนะฮะกระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะฮะป้ายทะเบียน เก้าสองศูนย์เก้า กรุงเทพมหานครนะครับฝาโป้งนะฮะ ผิวพรรณสันเหลี่ยมค่อนข้างสวยนะครับอาจจะมีรอยขีดข่วนรอยขนแมวพวกนี้นะครับดูใกล้ๆอาจจะเห็นนะ แต่เดี๋ยวผมขัดสปาขัดสีให้เก็บงานให้นะคุณผู้ชม พวกนี้รอยพวกนี้หายไปแน่นอนนะครับไม่มีตำหนิแน่ๆนะฮะอันนี้มันขัดออกนะครับผมแต่ถ้าเป็นรอยชนหนักชนอะไรมาเงี้ยนะครับมันก็จะเกิดเห็นได้ชัดนะฮะถามว่าตรงนั้นผมแก้ให้ไหมแก้ให้นะครับผมอ่ะ กระจังด้านหน้ากันชนด้านหน้านะครับเป็นสีดำเป็นโนแบ็กแบบนี้นะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่ล่างเดทามีครบนะครับตรงนี้นะฮะก็จะมีริ้วรอยนะครับแต่เดี๋ยวผมเก็บงานให้นะคุณผู้ชมนะครับตรงนี้มีริ้วรอยตรงนึงนะแล้วก็ สีบรอนซ์เงินเนี่ยนะครับเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายนะ ไม่ได้ เป็นรอยเนี่ยเกิดขึ้นยากมากเลยแล้วก็รอยเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับถ้าไม่สังเกตดีๆนะอย่างรอยพวกนี้เห็นไหม นะครับเนี่ย มันเป็นรอยยากนะจริงๆถ้ามองไกลๆเนี่ยไม่เห็นนะ นะครับแต่เดี๋ยวผมเก็บเก็บงานให้นะคุณผู้ชมรอยต่อตัวรถแนบสนิทนะฮะทั้งสองฝั่งซ้ายขวาให้ดูโครงสร้างเป็นหลักนะคุณผู้ชมนะครับไอ้พวกริ้วรอยเนี่ยไม่ต้องไปดูนี่ดอกร่องยางหนาลึกแบบนี้เลยโช้คอัพช่วงล่างเดิมนะครับผม แล้วก็ตัวกระจกติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะฮะ นี่คันนี้หูช้างกระจกหูช้างปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับด้านข้างตัวรถเนี่ยผิวพรรณสันเหลี่ยมคมสวยกริบนะฮะเหมือนกับรถป้ายแดงเลยน้องๆป้ายแดงเลยคันนี้นะครับแล้วก็กันสาดติดมาให้เรียบร้อยแล้วทั้งสี่บานสี่ประตูนะครับผมคันนี้ก็กระจกนะครับ เดิมแท้โตโยต้ามีสัญญาณการขโมยมาให้เรียบร้อยนะฮะแผงประตูสีดำนะครับภายในเป็นสี rose gold นะสีดอกกุหลาบสวยๆแบบนี้นะฮะให้ดูโครงสร้างนะครับน็อตเสา เอ นี่ไม่เคยถอดไม่เคยขันเลยคุณผู้ชมนะฮะสภาพสวยกริบนะครับ บันไดนะฮะหรือว่าตรง บันไดเหยียบขึ้นเนี่ยทางขึ้นเนี่ยนะฮะอาจจะมีร่องรอยถลอกมาบ้างแต่เดี๋ยวผมเก็บงานขัดสีให้อีกรอบหนึ่งนะครับนี่มีตำหนิตรงไหนผมแจ้งหมดนะฮะคุณผู้ชมไม่มีหมกเม็ดกันอยู่แล้วแต่นี่คือสภาพรถแรกเข้านะครับผมอยากให้เห็นว่ารถแรกเข้าผมเนี่ยดีแค่ไหนนะครับรอยมีตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมทำอะไรให้บ้างนะฮะอันนี้คือสภาพรถแรกเข้าที่ดีมากๆนะฮะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำมาเลยนะครับแผ่นเพจนะครับเลเบลต้องตรงกันกับในสำเนาเล่มนะผลิตเดือนมกราปี สองพันยี่สิบ นะครับผมอันนี้ก็ต้องตรงกันกับในสำเนาเล่มสำเนาเล่มเลขโครงเลขเครื่องเลขเฟรมนะครับพวกนี้ต้องตรงกันหมดนะครับ เช็คกันแล้วต้องตรงกันนะนะฮะอันนี้คือทริคนะฮะเวลาดูรถมือสองให้ดูเรื่องของโครงสร้างนะกระดูกงูสปอตเม็ดอาร์คพวกนี้นะครับผมคมสวยน่าดูนะฮะคันนี้ สภาพเนียนกริบนะครับผม สปอตเม็ดอาร์คมมากนะฮะคันนี้ต้องบอกเลยว่าสุดจริงนะ ภายในนะครับผมก็จะเป็นสีดำนะฮะเบาะได้เบาะหนังแล้ว เดินด้ายสีขาว stitching สีขาวแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัว Mid นะฮะเป็นตัวกลางนะมีจอกลางมาให้เรียบร้อยแอร์ออโต้นะครับผมสภาพสวยกริบนะครับแล้วก็ด้านหลังนะฮะ เป็นเบาะหนังอย่างดีนะครับเบาะรับรอง ISOFIX เรียบร้อยนะฮะมีเรื่องของ Airbag ให้นะครับผมด้านหลังเนี่ยนะฮะกระเป๋าจิงโจ้คู่หลังมีมาให้ สอง จุดมีที่วางแก้วมาให้นะครับด้านบนเขาจะเป็นสีเบจมีราวจงราวจับมาพร้อมนะฮะ เนี่ยดึงมาดูแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะครับรถชนหนักมารถพลิกคว่ำมาเนี่ยสปอตเม็ดอาร์ตตรงนี้นะครับโครงสร้างจะเสียหายก่อน แล้วสปอตเม็ดอาร์ตตรงนี้ทำยากมากๆนะครับรอยเดิมโรงงานจะเป็นอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าบิดเบี้ยวไม่เป็นรูปทรงกลมเนี่ยนะครับอันนั้นคือทำมาแน่นอนนะฮะแผงประตูด้านหลังเหมือนเดิมนะครับโครงสร้าง สวยมากนะฮะยางรองนะครับ อะไรพวกนี้อยู่ครบนะครับ สภาพสวยกริบนะด้านหลังนะครับผมร่องรอยนะฮะสันเหลี่ยมตัวรถเงางามมากคุณผู้ชม และตัว Mid นะครับผมตัว Mid เนี่ยก็จะได้เป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อแล้วนะฮะมีกระจายแรงเบรก อี บี ดี เสริมแรงเบรก บี เอ ให้เรียบร้อย ไม่ต่างอะไรจากรถใหม่ๆเลยนะคุณผู้ชมนะครับนี่ตัว Gen สามนี่ถือว่าครบเครื่องนะ นะฮะ เครื่องยนต์อะไรต่างๆนะครับค่อนข้างที่จะเป็นสมัยใหม่มาแล้วนะครับถ้าเป็น Gen สองเห็บหมาเนี่ยนะฮะ เครื่องยนต์อะไรอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะหายากนิดนึงแต่ว่า Gen สามเนี่ยมีแน่นเลยเยอะเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็ราคาไม่หนีกันนะฮะไฟท้ายนะครับใช้เป็นหลอดฮาโลเจนนะสวยๆนะครับโคมไฟสวยๆโลโก้ Vios อยู่ครบนะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนของการชนติดมาให้ สองจุดสอง ตำแหน่งนะครับแล้วก็มีกล้องถอยอันนี้คือเดิมโรงงานนะกล้องถอยตัวนี้นะครับ ฝาโปงฝาเปิดอะไรมีให้พร้อมนะฮะคันนี้นะครับโลโก้โลโก้อยู่ตรงกลางนะฮะไล่ฝ้านะครับผมใช้งานได้ปกตินะฮะ เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะคุณผู้ชมนะครับมันอาจจะต้องเปิดจากภายในรถนะคันนี้ นะครับ กุญแจเป็นระบบไขเสียบนะ นะฮะ แล้วก็พื้นที่การใช้งานนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างเยอะนะสำหรับ Vios แล้วก็วัสดุ โครงสร้างเนี่ยดีมากนะครับบุผ้าสักหลาดมาอย่างดียางอะไหล่แม่แรงมีครบนะครับคันนี้ นี่ นะฮะ สวยมากนะครับโครงสร้างเดิมเลยพื้นฐานโครงสร้างเดิมเลยภายในไม่มีชนมาแน่นอนนะครับไฟนะครับมีให้ครบ ให้ดูนะครับจุดหลักๆนะนี่รางน้ำตรงนี้นะคุณผู้ชม รถชนมาไม่ชนมาดูได้เลยเนี่ยรางน้ำพวกนี้บอกได้นะครับน็อตยึดฝาท้ายเนี่ยบอกได้นะฮะไม่เคยถอดไม่เคยแกะไม่เคยขันยางแน่นๆแบบนี้นะครับเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคุณผู้ชมนะครับได้ปีใหม่นะฮะแล้วราคาดีสุด สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน เท่านั้นเองนะครับใครที่สนใจนะครับหรือว่าชื่นชอบเดินทางมาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยนะฮะศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดนะครับผมเซลล์หนวดทอโต้นะฮะที่ปรึกษาด้านงานขายยินดีให้บริการนะครับถ้า add มาเบอร์นี้ได้เลยนะครับใช้ add ไลน์ได้นะเบอร์นี้นะครับผมศูนย์ หก สี่ได้เลยนะครับเป็นเบอร์ส่วนตัวผมเองนะคุณผู้ชมนะครับ พาไปดูกันต่อนะฮะโครงสร้างนะครับต้องเนี้ยบต้องสวยแบบนี้เท่านั้นนะผมถึงจะแนะนำรถที่ผมนะฮะเป็นรถคัดเกรด เอ ทุกคันนะครับไม่มีชนหนักมาย้อมแมวขายแน่นอนคุณผู้ชมนะครับเล่มไม่ชำรุดสูญหายมีที่ดินเป็นของตัวเองชัดเจนนะฮะมีถึงสองสาขาด้วยนะครับผมนี่ นะสภาพสวยกริบแบบนี้เนียนๆแบบนี้นะรีบเลยนะล็อตเก่าที่เข้ามาเนี่ย ผมบอกเลยว่าหมดไปเยอะมากนะฮะขายดีมากๆนะครับสำหรับ Vios นะเป็นรถที่ ทนนะครับผมประหยัดน้ำมันแล้วก็อัตราการเร่งดีนะครับแรงทงแรง torque เนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว Vios เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับใครใช้เนี่ยจะรู้ดีเลยนะฮะน็อตซอกประตูเสา บีนะครับผมน็อตกรองประตูพวกนี้ใส่หมดนะฮะสภาพสวยกริบนะครับ ให้ดูนะครับผมออปชั่นกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างสำหรับเจ้า Vios คันนี้นะครับ กระจกนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งหมดสี่บานเรียบร้อยนะฮะออโต้ฝั่งคนขับ central lock ล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้มือเปิดประตูจะได้เป็นสีดำด้านนะครับ นี่วัสดุสี rose gold สวยๆนะฮะเบาะคนขับคนข้างๆคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะหนังอย่างดีนะครับผมเดี๋ยวตัวเบาะเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะสปาขัดสีให้ฆ่าเชื้อโรคอบโอโซนให้อีกรอบหนึ่งปีกบงปีกเบาะนะครับผมอยู่ครบนะฮะเบาะสีดำนี่แบบนี้เลยภายในดำแล้วนะครับสำหรับเจ้า Vios นะฮะ Gen สามนะตัวนี้ก็ตอบโจทย์ต่อการใช้งานนะนะฮะทำความสะอาดได้ง่ายนะครับการลื่นการถลายควบคุมการทรงตัวตัวรถนะครับมีมาให้ครบนะฮะ นี่ปรับพับกระจกหูช้างเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยกุญแจได้เป็นแบบไขเสียบนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ สตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูเลยละกัน นี่นะครับติดแล้วนะคุณผู้ชมได้ยินเสียงเครื่องไหม นะฮะผมสตาร์ทแล้วเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้ก็ สตาร์ทติดง่ายนะนะครับเบาะเนี่ยปรับพับได้หกทิศทาง แล้วก็ คอนโซลอะไรต่างๆเนี่ยยังสวยงามอยู่เลยนะฮะแต่พวงมาลัยเนี่ยอาจจะต้องเก็บงานนิดหน่อยนะครับมีการลอกเกิดขึ้นแล้วนะฮะอาจจะต้องเก็บงานนะครับพวงมาลัยก็อาจจะตามอายุการใช้งานเนาะนะฮะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมนี่พวงมาลัย multifunction นะฮะแล้วก็ได้แอร์แบ็กให้รอบคันแล้วนะครับแอร์แบ็กใต้พวงมาลัยมีแล้วนะครับตัวนี้นะฮะเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับน้ำมันเดี๋ยวผมเติมให้นะคุณผู้ชมนะไม่ต้องไปเติมเองนะครับผมก่อนออกจากผมไปเนี่ยไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วขับได้อย่างเดียวหล่อๆเลยนะฮะคันนี้อาจจะต้องขอเวลาสปาสัก สองสาม วันนะ นะฮะอันนี้เพิ่งแลกเข้าจริงๆนะครับผมก็นำมาถ่ายเลยนะครับจอกลางทัชสกรีนนะครับเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะครับ T-Link วิทยุบลูทูธได้หมดเลยคุณผู้ชมนะครับกล้องถอยนะฮะมีให้พร้อมนะครับสำหรับคันนี้นะ เดิมแท้โตโยต้าเลยนะครับเส้นบอกระยะชัดเจนนะฮะเมนูเป็นภาษาไทยด้วยนะครับแอร์เป็นระบบออโต้นะฮะผม นี่สภาพสวยกริบนะแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะครับหน้าจอดิจิตอลแบบนี้นะครับสภาพสวยกริบนะแล้วก็ตัวนี้นะครับมี outlet charge นะฮะหัวเกียร์แบบหุ้มหนังสวยๆนะเกียร์ ซี วี ที แบบขั้นบันไดนะคุณผู้ชมนะครับมีเกียร์ R เกียร์ S นะครับเกียร์ M นะฮะไว้แบบว่าขึ้นลงทางลาดชันนะก็มีเกียร์ M ไว้ให้ด้วยนะครับผม เบรกมือเป็นแบบ manual นะคุณผู้ชม นะฮะ คู่มือการใช้งานตัวรถยังอยู่ครบนะครับผมนี่ ใครอยากได้ข้อมูลการรักษาคู่มือสมุดรับประกันคุณภาพตัวรถอยู่ครบนะฮะคันนี้เอกสารตรวจสอบได้เลยนะครับผมโครงสร้างรถตรวจสอบได้นะสวยๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะรีบเลย แล้วก็คันนี้นะครับผมติดหน้ากล้องบันทึกหน้าจอเดิมจาก Toyota มาเพิ่มนะปกติตัวมิดไม่มีนะแต่คันนี้ติดมาเพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องบันทึกหน้าเซ็นเซอร์ด้านหลังตัวนี้ก็จัดมาให้ครบแล้วนะครับไฟติดครบทุกดวงกระจกมีให้นะครับผมคันนี้ เรียกได้ว่าสภาพ คุ้มเกินราคาจริง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปรับชมนะครับผมสำหรับตัวห้องเครื่องของเขานะฮะห้องเครื่องจะสวยแค่ไหนนะตามผมมาดูกันได้เลยคุณผู้ชมนะครับ มาไปกันแบบเรียวๆนะ ไม่มีการตัดต่อนะครับผม เอ๊ะเดี๋ยวผมหาก่อนนะฮะรูมันอยู่ไหนเอ่ยนะครับ อ๋ออยู่นี่นะฮะ อ่ะมานะครับ อันนี้คือห้องเครื่องที่ยังไม่ได้มีการสปาเก็บงานนะครับคุณผู้ชมอาจจะเห็นคราบฝุ่นคราบอะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับแต่เดี๋ยวผมทำความสะอาดเก็บงานให้ให้ดูหลักๆนะครับผมพวกฝาโครงฝาเครื่องเนี่ยไม่มีแกะนะครับไม่มีถอดนะเนี่ยรอยต่อนะครับประกงประเก็นไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับเครื่องไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนสายพงสายพานทำงานปกตินะฮะเครื่องยนต์เสียงปกติเลยนะคุณผู้ชม Dual วี วี ดี ไอ นะครับผมนี่อันนี้ก็อัตราการเร่งดีสุดๆนะครับผม แรงม้าก็เยอะด้วยนะฮะแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมชาร์จไฟเช็คไฟให้คอกรองอากาศอะไรต่างๆเอ่ยนะครับผมดูแลเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่นะครับถ้ามันเสื่อมสภาพนะโช้คองโช้คอัพเดิมนะครับโครงสร้างตัวรถสวยๆแบบนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเลื่อนดูช้าๆนะคานนะครับผม ซ้ายขวาอยู่ที่เดิมตำแหน่งเดิมพัดลมทำงานปกติสติ๊กเกอร์ฝาหม้อน้ำอยู่ครบนะครับ สภาพสวยกริบนะฮะคุณผู้ชม นี่น็อตนะครับผมแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์มกนะฮะ ครบเลยนะครับ อาร์ หนึ่ง แอล หนึ่ง พร้อมนะฮะ น็อตยึดฝาโปร่งสวยๆนะฮะ ฝาปั๊มโตโยต้ายังมีอยู่นะครับรูระบายอากาศซีลยางแผ่นกันความร้อนเนี่ยตึงๆเดี๋ยวแผ่นกันความร้อนเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ใหม่นะครับคุณผู้ชม นี่ สภาพเนียบแน่นอนสติ๊กเกอร์ข้อระวังข้อควรระวังนะครับอยู่ครบนะฮะ ใครอยากเดินทางมาดูรถจริงนะครับ ติดต่อหาผมด่วนเลย ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด ผมเซลล์หนวดทอโต้นะฮะที่ปรึกษาเรื่องงานขายบริษัททอโต้ยินดีให้บริการนะครับ ใครชอบใครสนใจนะฮะติดต่อ add มาได้เลยนะครับ วันนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับ ฝากกดใจกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ